จิตเหนือสำนึกนี้เกิดจาก เอนั่งสมาธิ คือฟอกลมของพ่อนะคะ พอฟอกลมไปเรื่อยๆ ฟอกไปเรื่อยๆจิตของเอก็ จะมีความคิด ก่อนคือฟุ้งซ่านก่อนความคิดจะมาก่อนเวลาใช้ลมหายใจของพ่อเวลาฟอกลมเพราะเราเป็นคนไม่นิ่ง ความฟุ้งซ่านจะมาก่อน พอความฟุ้งซ่านเข้ามาเสร็จ ฟอกไปเรื่อยๆ ฟอกสู้ สู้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 ฟอกจนกว่า จิตฟุ้งซ่านตรงนั้นมันจะดับไป ก็เลยเกิดความว่าง พอเกิดจากความว่าง แล้วเอก็คือขึ้นกรรมฐานของพ่อเนาะ ขอชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมที่ทำมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติให้หมดสิ้น นะคะ พอจิตเอว่างจากการฟอกดับจากความว่างจากความวุ่นวายที่มีอยู่ในความคิด เอาละเจ้ากรรมนายเวรมาแล้ว เช่น เอไปฆ่า ห้ามหันครอบครัวของเขาหรือฆ่าล้างผลาญฆ่าเผาบ้านเผาเรือนหรือ ทำลายเขาในอดีตชาติเราไม่รู้ว่าชาติไหนแต่ว่าเรา สัมผัส และ รู้ถึงความรู้สึกนั้นความเจ็บปวดนั้นความรู้สึกนั้นที่มันเจ็บปวด ถึงความที่เข้ามาสื่อว่าเนี่ย เฮ้ยมึงฆ่ากูนะ มึงทำกูไว้นะ กูตามหามึงเจอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ยอมคือแบบจิตคืออาฆาตพยาบาทเครียดแค้นในตอนนั้นคือเครียดแค้นแต่เราก็อยู่กับการฟอกลมอยู่ แต่ข้างในเป็นอีกดวงจิตดวงหนึ่งที่เรารับรู้ถึงความรู้สึกของเขา แต่เอต้องเป็นผู้ดูคือเราดูว่า เขาจะพูดอะไรเราปล่อยให้เขาพูดออกมาคือเราให้เขาใช้ กายของเราคือมึงมาเลยเต็มที่อยากพูดอะไรอยาก บอก อยากให้ช่วยอะไร อยากเคลียร์ตรงไหนมาในเมื่อเปิดกรรมแล้วกูจะชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมอยากได้บุญใช่ไหม อยากได้อะไรบอกมามาต่อรองกันเลยคือมาซึ่งหน้าเลย ก็บอกเขาก็สาธยายของเขาอะนะว่ามึงไปฆ่าลูกกูมึงเผาบ้านกูมึง ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของกูอะไรเนี่ยเราก็เฮ้ยมาตอนแรกมันก็ไม่ยอมมันแข็งยังวะเขาก็ไม่ยอมเราเพราะเราไปทำร้ายเขาอะเผาบ้านเผาเมืองไปฆ่าเขาอะเผ่าพันธุ์ของเขาอย่างเงี้ยมันหนักอะ คือเขาไม่ยอมอยู่แล้วใหม่ๆเราก็เอ๊ะ ข้างในน้อมพระพุทธเจ้าน้อมคุณพระศรีรัตนตรัยน้อมองค์พระศรีสันเพชรน้อมครูบาอาจารย์หลวงพ่อดีของเราน้อมบุญกูไม่พอแน่ น้อมบุญของหลวงพ่อพ่อของเราหลวงพ่อดีเนาะน้อมมาเลยน้อมมาเสร็จบุญใดที่เราได้ทำไว้เนาะตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติทุกบุญที่เราสร้างนะ เราอะน้อมสำนึกนะ เราขอโทษ ขออโหสิกรรม ยกโทษให้เราได้ไหม เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจนะตอนเนี้ยเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราไม่รู้ว่าเราทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บแค้นอะไรได้ขนาดเนี้ย ในเมื่อตอนเนี้ยเรา เปิดกรรมแล้วคือมาเปิดให้เห็นแล้วว่าเราอ่ะ เฮ้ยกูพร้อมจะชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมนะเว้ยอะไรเงี้ยพร้อมอ่ะแล้วเราก็จริงใจมาก พร้อมกูพร้อมที่จะชดใช้มึงอยากได้อะไร มา เขาก็ต่อรองมาจะเอามึงกูจะฆ่ามึงดิ้นทุรนทุรายบางครั้ง แต่บางครั้งด้วยความที่ว่าเอน้อมเอบริสุทธิ์ใจ เอเป็นคนจริงใจกับเจ้ากรรมนายเวรมาก และบริสุทธิ์มากอยากได้อะไร บริสุทธิ์ แล้วเหมือนแบบเขารับรู้ได้นะว่าสิ่งที่เอตั้งอธิษฐานจิตเนี่ย ตั้งใจนะเนี่ยมึงรู้ไหมว่ากูทำอะไร กูมอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้เพื่อพระพุทธศาสนา มอบกายถวายชีวิตนี้เพื่อธรรมะเปิดโลกกรรมันดานแล้วสืบทอดพระพุทธศาสนาจะช่วยเผยแพร่ธรรมะเปิดโลกกรรมันดานเนี่ย กูทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยแล้วมึงจะอาฆาตกูแบบเนี้ย แล้วมึงไม่อยากได้บุญกับกูเหรอในทำนองเราคุยกับเขาอะนะมาเอาบุญกูเหอะมาฟอกลมกับกูเลยมาฟอกมาลองมาฟอกดูลองเปิดใจมา เปิดใจสักนิดนึงสักนิดนึงก็ยังดีลองดูว่ามันสบายนะอะไรเงี้ยแบบ อะไรเงี้ยก็คุยพอฟอกเสร็จ เฮ้ยเหมือนมันใจอ่อนอะฟอกเสร็จฟอกแล้วนี่เออยู่คนเดียวนะปฏิบัติที่ห้องพระที่บ้าน ฟอกเสร็จ สักพักก็เหมือนมีความเย็นเราก็พาเขาว่างด้วยอ่ะในการฟอกคือเราต้องว่างเราต้องคุยกับเขาเราต้องว่างด้วยพอคุยเสร็จอะไร เฮ้ย กูยกอโหสิกรรมให้มึงนี่นะอะไรประมาณนี้ก็เหมือนคุยกันต่อรองกูเห็นความบริสุทธิ์ของมึงกูเห็นความดีของมึงกูยกอโหสิให้กรรมให้มึงโอเคกูจะไม่จองเวรจองกรรมมึงกูยกให้มึง ก็เป็นการยกอโหสิกรรมก็จบเป็นเคสนะคะแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะคะอันนี้คือเคสของเอนะคะเวลาเราเจอจิตเหนือสำนึกที่เวลาเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเราสื่อถึงสามโลกสื่อถึงสรรพสัตว์ จิตญาณหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเนาะหรือว่าเบื้องบนไม่ว่าจะอะไร ก็ตามคือกายสังขารนี่คือจิตนี่คือมาได้เลยไม่ปิดกั้นคือมาได้ทุกคนใครอยากมาใช้กายเพื่อเกิดประโยชน์นี่มาได้เลยอันนี้พร้อมรับพร้อมมากๆนะคะ ในประโยชน์อีกประโยชน์หนึ่งคือจิตเหนือสำนึกของเออันนี้ก็คือเอได้ช่วยคนอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ตนเอง เอสามารถ ต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วสามารถ ขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรด้วยความจริงใจ และสามารถช่วย เพื่อน พี่น้อง หรือญาติธรรมนะคะที่มาปฏิบัติธรรมเช่น เรารู้แล้วคนเนี้ยแหมเป็นอริหรือว่ามีบุญกรรมสัมพันธ์หนูสมมติหนูมีบุญกรรมสัมพันธ์กับพี่ออนใช่ไหมหนูรู้อยู่ในใจแล้วเหมือนมีอะไรมาบอกหนูแบบ เรามีคดีต้องชำระนะอะไรอย่างเงี้ยพอฟอกไปสักพักฟอกเสร็จก็จะเข้าไปแล้วไม่ใช่ตัวเรานะแต่จะเป็นอีกดวงจิตดวงหนึ่ง เข้าไปก้มกราบพี่ออนเอาเป็นเรื่องจริงเลยเนาะเข้าไปก้มกราบขอขมาขออโหสิกรรมพี่ออน ว่าเหมือนเราเป็นน้องที่แย่มากตั้งแต่อดีตชาติ แต่ไม่ใช่เรานะก็เลย สิ่งใดที่หนูได้ล่วงเกินพี่อะไรก็ตามหนูขอขมาขออโหสินะพี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่จิตเราพอขอขมาเสร็จก็ร้องห่มร้องไห้กับพี่ ได้ ก็เหมือนกับแบบในจิตทำไมกูไปทำเลวทำบาปกับพี่ไว้มากอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะที่เคยขอขมาพี่ออนอะเนาะไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจตั้งใจไม่ตั้งใจอดีตชาติก็ดีชาตินี้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ขอขมาก็ จากที่แบบคอบ่าไหล่ คือสัมผัสที่สัมผัสได้นะคะเวลาจิตญาณมาหรือว่าเป็นอะไรที่มันเหนือจิตใต้จิตเหนือสำนึกเนาะ คอบ่าไหล่จะหนัก หรือว่า <coughs> จะมีแบบแน่นจุกอะไรเงี้ยเหมือนที่เราทำอะไรไว้อะเนาะพอเราได้เจอกับพี่ออนเราขอขมา มันก็คือการผ่อนคลายโล่ง กราบเสร็จขอขมาเสร็จเหมือนเป็นการ มาเพื่อชดใช้ มาเพื่อขอโทษมาเพื่อยกโทษ เพื่อชำระล้าง นะคะสำหรับนี่อันนี้คือกับพี่ออนเนาะและอีกเคสหนึ่งก็คือได้ช่วย คนที่ เดินไม่ได้เนาะคุณแม่ที่มาจากพัทยาเนาะกับเพื่อนเจี๊ยบเนาะ นั่งขัดสมาธิไม่ได้มา 4-5 ปีไหมขัดไม่ได้นั่งไม่ได้เลย เราก็เห็นแหละเอ๊ะ เรานี่เป็นคนคือเห็นคนเจ็บป่วยหรือว่าอะไรเนี่ยมันจิตเราเมตตาอยู่แล้วคือเห็นเราอยากช่วยจิตเรามันอยากช่วยเราเป็นผู้ให้ โดยที่ไม่หวังอะไรเป็นผู้ให้อยู่แล้วแม่มา เจ็บขาใช่ไหมแม่จัดไป นั่งข้างหลังแม่ประกบเลย แม่น้อมนะเราก็จะบอกเสร็จแม่น้อมหลวงพ่อนะ แม่น้อมนะบอกเจ้ากรรมนายเวรนะว่า เราจะทำตอนเนี้ยสิ่งที่แม่เป็นอยู่สิ่งที่แม่เจ็บขาอยู่เนี่ย เรา มาวันนี้ปฏิบัติธรรมวันเนี้ย ขอ ยกบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร แม่เลิกกินเนื้อสัตว์ให้หนูได้ไหม เนี่ย จนกว่าจะออกพรรษาทำได้ไหม ได้โอเคหนูจะต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวร หนูก็ต้องต่อรองก็เราก็อธิษฐานในจิตนะ เนี่ยเขาก็มาช่วยพระพุทธศาสนานะช่วยกันนะ เขาก็เป็นผู้นำเหมือนกันนะ เขาจะ เอาความจริงใจเนี่ยคือละจากการกินเนื้อสัตว์เนี่ย เขาก็คงไม่มีอะไรให้เธอแล้วแหละนอกจากความบริสุทธิ์แล้วก็การไม่เบียดเบียนเนี่ยอ่ะรับไปนะเธอจะอโหสิให้เขาไหมแล้วเขาจะมาช่วยเหลือพระพุทธศาสนามาช่วยเผยแพร่ธรรมะนะมันเป็นบุญใหญ่นะเพราะบุญที่เขาจะทำเนี่ยก็คือเขาจะมาช่วยเผยแพร่ธรรมะเป็นโลกกรรมบันดาลมาช่วยธรรมะ มันเป็นสิ่งที่สูงสุดและเป็นบุญที่สุดเลยนะเธอ เธอจะไม่รับให้หน่อยเหรอก็คุยกับเขาอะนะคุยกันสามคน สักพักป่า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 ก็ฟอกก็ช่วยประกบหลัง แล้วก็ประกบหลังเสร็จให้แกทำเอง ให้รู้เองบอกหมดทุกอย่างไม่ได้บางทีก็ไปเสือกมากไม่ได้เนาะ ก็ต้องให้เขาทำเองพอสักพักไปช่วยช่วยเสร็จ แกทำไปเองสักพักเหมือนกับเราให้กายภาพบำบัดก็เหมือนแบบนี้นะโยกเหยียดขา โยกไปเรื่อยๆนะแม่อยู่กับลมนะโยกด้วยลมด้วยนะก็เหมือนเส้นยึดเส้นตึงอะเนาะเข่า โยกโยกไปเรื่อยๆโยกไปประมาณสักพักหนึ่งพักใหญ่หนูก็กลับมา หนูก็บอกว่าแม่ขัดสมาธิได้ยังนั่งได้ยังนั่งได้แล้วโอเคอย่าลืมสัจจะ พูดอะไรไว้สัจจะเขาให้นั่งแล้วเนี่ยนั่งไม่ได้ใช่ไหม นั่งได้แล้วใช่ไหมโอเค แกก็นั่งได้แกก็ศรัทธาก็มาเข้าทุกวันเนี่ยค่ะสิ่งที่ได้รับที่ได้ช่วยคนอื่นไม่ใช่แค่เจ็บขานะปุ๋ยใช่ไหมที่เจ็บแขนกี่ปีนะที่ไม่หายอ่ะ
หลังจากที่เราคลอดลูกเนาะ จะแบบเจ็บครึ่งซีกเลยอะซีกขวาพอรอบที่แล้วมาเจอเอก็แบบ รอบที่แล้วมาเจอเอก็ช่วยแบบ ดัดกระดูกเนาะช่วยดัดกระดูกอะค่ะจากที่เจ็บมาเป็นแบบ18 ปีอะเท่ากับลูกชายคนแรกอะลูกชายคนแรก18 ปีก็เจ็บมา18 ปีเจ็บมาตลอดเลยพยายามรักษาแม่ก็ช่วยก็แล้วไปหาหมอก็แล้วไปหาหมอคนนู้นคนนี้ก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ มันถึงเวลาของมันมันก็จะปลดล็อกของมันง่ายๆนะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่พอไม่ถึงเวลาของมันเราพยายาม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 ทำบุญพยายามนวดพยายามรักษาทุกวิถีทาง มันก็ไม่หายแต่พอเจอเอรอบที่แล้วอ่ะก็ทำบุญตามปกติแล้วก็น้อมขอขมาตามปกติคือทำเหมือนทุกๆครั้งที่เราทำอ่ะแล้วเราก็เกิดความเข้าใจว่าทุกอย่างพอมันถึงเวลาของมันอ่ะมันจะง่ายแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยค่ะต้องขอบคุณเอด้วยนะคะ
ปลดล็อกแขนใช่ไหมเจ็บเจ็บแขนหายเจ็บเลย
ครึ่งซีกเลย เพราะว่าคลอดลูกเนี่ย
พ่อ
เอาเดี๋ยว
พอดีเจ้าของกรณีอยู่จะยก กรณีทั้งน้องออนน้องเอเนี่ยเราให้หลวงพ่อ เช็คด้วยไม่ใช่ว่าผมจับประเด็นได้ถูกไหมเอาว่าคำถามแรกพวกเราถามเดี๋ยวน้องเอน้องออนค่อยตอบสองคนเนี่ย ต่างกันไหม ต่างตรงไหน
ต่างที่ น้องธรรมดา น้องเอคือเป็นภาพ
จิตวิทยา
ปฏิบัติ กระทำ
ความนิ่ง
เอาของน้องออนก่อนน้องออนใช้กรรมฐานที่วัด
ความจริง มันนิ่ง
แล้วน้องออนน้อมจิตมาเพื่อรักษาการน้อมจิตให้ต่อเนื่องที่แยกจิตออกมาได้แล้วเนี่ยนะ แล้วน้อมจิต มีตรงนั้นนี่คือกุญแจหลายคนพูดน้อม หลวงพ่อตอนเราฝึกที่นี่เราน้อมหลวงพ่อใช่ไหมเพื่อสร้างตัวจิตผู้รู้ผู้ดู และตรงนั้นคือสิ่งที่ได้ขึ้นมาจากกรรมฐานผมเรียกว่าสนามซ้อม
อืม
กรรมฐานคือสนามซ้อมฟุตบอลแต่จริงๆต้องไปเตะที่บ้าน
ใช่
แล้วก็ค่อยขยับออกไปกว้างขึ้นกว้างขึ้นเพราะนั่นคือของจริงเพราะไอ้กรรมฐานนี่คือเราปิดล้อมตัวแปรโลภโกรธหลงใช่ไหมแล้วมีหลวงพ่อกำกับส่งทั้ง